เมื่อกี้เจอตัวพ่อพันธุ์ก็คือ friendly มาก แล้วก็เจอตัวลูกก็ friendly มาก คือปกติอุปนิสัยสายพันธุ์นี่เขา friendly อย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ถ้าเอาตามโบราณตามลักษณะนิสัยสายพันธุ์ของเขาเลยอ่ะเขาก็เป็นหมา guard dog หมาเฝ้าระวังฝูงแกะเหมือนกัน
ถ้าเขาโตเต็มวัยนี่หนักเท่าไหร่ครับ
70 โลถึง 90 โลครับโดยประมาณครับแต่ถ้าบางทีไปเจอสายเลือดที่มันดีๆเลยแบบค่อนข้างใหญ่อ่ะก็ได้เป็น100 โลครับ100 โลแบบไม่อ้วนนะครับผมต้องบอกแบบนี้ก่อน
สวัสดีครับ บุ๊คบอกต่อนะครับ วันนี้เราอยู่กับ1ใน 4 สายพันธุ์ที่หายากในไทยนะครับ ของฟาร์ม Dog Kingdom Kennel นะครับผม และพันธุ์นี้คือพันธุ์อะไรนะครับ
สายพันธุ์ Caucasian Shepherd นะครับ เป็นสุนัขขนยาวนะ มีถิ่นกำเนิดจากประเทศรัสเซียนะครับ น้องเพิ่งอายุ3 เดือนนะครับ
โอ้เพิ่ง3 เดือนนี่ตัวขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเป็นลูกของลูก้า
ไม่ใช่ลูกลูก้าครับ จะเป็นลูกของพ่อพันธุ์เราอีกตัวหนึ่งพ่อพันธุ์ตัวนั้นเราจะเลี้ยงอยู่อีกที่หนึ่งครับ
อันนี้นี่เป็นพันธุ์ที่พี่บอกว่าเป็นพันธุ์อันดับ2ที่นำเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นสายพันธุ์ที่ 2 ที่เราเริ่มเลี้ยงครับ เริ่มแรกจะเป็นอาราไบ แล้วก็มาเป็นคอเคเชียนครับ
ทำไมถึงมาเป็นพันธุ์นี้ได้เนี่ยครับ
ชอบครับ มันดูเหมือนหมีดี ร่างกายมันดูแบบใหญ่กำยำ แล้วก็ไปเห็นตัวที่มันแบบเต็มเต็มไซส์อ่ะ มันดูแบบบึกบึนดีครับ
ถ้าเขาโตเต็มวัยนี่หนักเท่าไหร่ครับ
เอาตามมาตรฐานเลยก็จะอยู่ที่ประมาณ 70 โลถึง 90 โลครับ โดยประมาณครับสำหรับ
70 ถึง 90
ใช่ครับสำหรับตัวผู้นะครับ แต่ถ้าบางทีไปเจอสายเลือดที่มันดีๆเลยแบบค่อนข้างใหญ่อ่ะก็ได้เป็น100 โลครับ100 โลแบบไม่อ้วนนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ก่อน
แบบนี้นี่ถึง100 โลไหมฮะอย่างนี้
พ่อแม่เขาก็ไม่ได้ถึง100 โลครับ เต็มที่ก็อาจจะประมาณ 90 โลครับ โดยประมาณ
90 โลก็เยอะแล้ว
90 โลก็ใหญ่ใหญ่แล้วครับ
งั้นขอทริคในการเลี้ยงสายพันธุ์นี้หน่อยครับว่าต้องเลี้ยงยังไงให้ขนสวยแบบนี้ฮะ
ปกตินะครับของเราก็จะมีการบำรุงแล้วก็สูตรอาหารครับ เราจะเลือกสูตรที่มันเป็น skin and hair อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เสริมน้ำมันตับปลาแชมพูเราก็จะเลือกใช้เป็นสูตรที่แบบอ่อนโยนหรือว่านุ่มอย่างเงี้ยครับ
ก็ทำให้ขนสวยอย่างนี้
ใช่ครับ แล้วก็ต้องขยันทำความสะอาดต้องหวีบ่อยๆด้วยครับ ไม่งั้นมันจะเป็นสังกะตังครับ
แล้วข้อเสียของการเลี้ยงในไทยนี่มีอะไรบ้างครับมีปัญหาอะไร
มีปัญหาเรื่องด้านอากาศครับ แต่ถ้าเป็นสุนัขที่แบบลูกสุนัขที่เกิดในไทยนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะปรับสภาพอากาศได้พอสมควร
พอเกิดในไทยปั๊บเขาก็เลยจะปรับตัวได้ง่ายกว่า
ใช่ ปรับตัวได้ง่ายกว่า ปรับตัวได้ง่ายกว่าหมานำเข้า แต่ด้วยความที่เขาเป็นหมาขนยาวอ่ะ เราก็ไม่ควรเลี้ยงอยู่อากาศธรรมชาติ 100%ขนาดนั้น คืออาจจะไปอยู่ในที่แบบอากาศถ่ายเทบ้าง อยู่ในที่ที่แบบแอร์บ้าง อย่างวันหนึ่งให้อยู่แอร์สักประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วครับ ที่เหลือก็อยู่แบบอากาศถ่ายเท
แอร์ก็คือเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของวัน
10 โมงถึงประมาณบ่าย 2บ่าย 3ประมาณนั้นครับ ก็เพียงพอละ
เมื่อกี้เจอตัวพ่อพันธุ์ก็คือ friendly มากแล้วก็เจอตัวลูกก็ friendly มากคือปกติอุปนิสัยสายพันธุ์นี่เขา friendly อย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
อุปนิสัยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเอาตามโบราณตามลักษณะนิสัยสายพันธุ์ของเขาเลยอ่ะเขาก็เป็นหมา guard dog หมาเฝ้าระวังฝูงแกะเหมือนกัน ปัจจุบันเนี้ยมนุษย์หรือว่าทางคนยุโรปอ่ะเขาได้เอามาพัฒนา generation ให้มันแบบเข้ากับมนุษย์ได้อยู่เป็นแบบ family ได้อย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบลักษณะนิสัยเขาในปัจจุบันอ่ะค่อนข้าง soft ลง ไม่ดุร้ายอยู่ร่วมกันได้ครับ
สวยมากเลยนะครับ ตัวใหญ่ใจดีนะครับ
หมาใหญ่ใจดีใช่ครับ
คอกนี้นี่ใกล้หมดแล้วด้วยนะครับ
ว่างตัวนี้ตัวเดียวครับ
อ๋อเหลืออยู่ตัวเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้ก็สวยนี่ผมชอบสีตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้รอย้ายบ้านอย่างเดียวเลยครับ
ก็ยังไงนะครับ วันนี้เราก็จบไปแล้วกับคลิป Caucasian Shepherd นะครับ ฝากช่องทาง Dog Kingdom หน่อยฮะ
ได้ครับ ช่องทางของผมก็ Dog Kingdom Channel นะครับ ทุกๆ แพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้า บ้านดำ บ้านแดงนะครับ Dog Kingdom Channel หมดเลย ส่วนอยากสอบถามหรือว่าปรึกษาอะไรก็ Line@ เข้ามาได้ครับ @DogKingdom นะครับ บ้านเขียว ยังไงก็ฝากหมาใหญ่ไว้ในอ้อมกอดด้วยแล้วกันนะครับ ถ้านึกถึงหมาใหญ่ก็นึกถึง Dog Kingdom ด้วยแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับผม ขอบคุณมากนะครับครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณบุ๊กมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ